EP ที่ 30 ที่เราไม่ได้เจออะไรกันวะ มันเราอยู่แค่ภารกิจเดียว ตรงนี้เมืองมันจะหมดแล้วก็ให้มันหมดไปด้วย ผมพัดรีโหลดลูกกระสุนไม่เจอ รถเร็วไหมเรา ไม่รู้อะ คิดว่าเราจะเร็วแน่ ถ้าไม่เร็วมันก็คงไม่นี่หรอก วิ่งมาจ่อเลยเหรอ ไม่ไหว เออ ไม่เป็นไร ประมาณ 5 ครั้งได้ เฮ้ย เพิ่มเลือด เองโดยใช่เหตุ มาแล้วครับผมครับ
You again?
ออกมาได้ไง
Rockets.
แขนอะไร แขนอะไรคือโอ้ยแขนเป็นโอ้แขนเป็นบอม สงสัยอย่างเดียวคือ กระสุนไปยังไงวะ ไม่มีที่หมุนด้วย ถ้าไม่เหมือนกันต้องเจออันนี้ มันที่บอลมันที่บอล มันที่บอล มันที่บอล ช่วยชมกันว่า ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ อ๋อ ดู อ๋อ งั้นไปชะ แล้วก็ โอ้ โห เจ็บเจ็บเจ็บก็ มาดีหา จบเว้ยจบเว้ย ตายจะตายจะตาย เฮ้ย อ๋อ อ๋อ เดี๋ยว เรื่องมันเก่งใช่ไหม ต่อ เราฟลู ไปแล้ว มา ชู ไป มา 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 ไม่มีอะไรให้ด้วย ประเด็นคือไม่มีอะไรให้ซะด้วย ว้าวุ่นเลยทีนี้ พยาบาลก็หมด เมียที่มันให้เรามาเป็นภารกิจนี้ภารกิจเดียว วิ่งนะครับกลับบ้าน จะซื้อพยาบาลเพิ่มอีก ทำไมยังไม่ไปช่วยกันฮะ โอ้ย โอ้ยซุปเปอร์แมน ลูกซองไหมแรงไหมไม่รู้แต่ลองดูก่อน ลูกซองเราขายได้กี่บาทอะ พันกว่าบาทเลยนะ ไม่รู้ว่าแรงไหมมันเป็นจุดเล็กกี่ลูกไม่เสี่ยงเลยป่ะ จะซื้อแน่ไปนะ มันก็ซื้อได้นี่แหละ แต่แบบว่า เราใช้กระสุนอะไรอยู่เนี่ย กระสุนเขียวไม่ใช้ ไม่ใช้กระสุนฟ้าที่เป็นวงกลมโอเค เพิ่มไป ลูกซองยังพอมี เอาเดี๋ยวเราขายแล้วเราไม่ซื้อหรอก โดนค่าโง่เต็งๆ เราต้องเสียซื้อพยาบาล พยาบาลเราบ่มี ทางฝากก็ต้องเอา มันไม่มีเฟสภารกิจแล้ว โอเค เราต้องกลับไป quest นี้ก่อน บอกได้ไง EP นี้ยาว ทำ EP สั้นมาเยอะแล้วทำ EP ยาวซะหน่อย ไม่ได้มาสักพักแล้วเหมือนกันนะแถวนี้ สามที่เป็นยังไงบ้าง 3 นัดเหรอ อุ้ยยิงแรงนะ โอ้แต่ข้อเสีย คือไม่สามารถ ยิงไประหว่างนี้ได้แต่ก็ ไม่ใช่ปัญหาอุปสรรคหรอก แต่กระสุนค่อนข้างกระจาย เรามาที่นี่เราล้างบาง เราไม่ใช่ว่าจะมา ทำแค่เฟสเราต้องล้างบางซอมบี้ให้หมด โอ้ยทำนักขัน หมาด้วยหมาเนี่ยตัวดีเลย วันนี้มามักหมา หมา2 นัด 2 นัดถ้านัดเดียวก็น่าจะกลางสอง โอเค เราเล่นมันนัดเดียวไม่ได้เลย เอ๊ะไอ้วงกรอบนี่มันน่าจะต้องขุดใช่ไหม ดีนะไอเรามัน ไปขุดตัวโยงซะด้วย มันก็ว้าวุ่นเลย มีแล้วละสิ ไอเรามันก็ขุด เก่งซะด้วย แล้วในทูดายเราก็ขุด อันนี้เราก็ขุด แต่ประเด็นคือมันจะให้ขุดตรงไหนเนี่ย ทำมุมฟ้างกันไปเปล่าพวก เจอไหนหรือยัง อ๋อเจอตอนไหนวะเนี่ย เจอแล้ว สองเหรียญตึงๆนะ โอเค แล้วกลับไปที่บ้านเก่า เมืองเก่าเมืองเดิมมันเดินเมืองเก่าอะ มาทำอะไรที่บ้านกับเรา เฮ้ย เรามีเฟซที่บ้านเก่าด้วยนะ อุ้ยมีรองเท้ามีกางเกงมีปืน มีระเบิดอีกอ่ะโอ้ อุ้ยเสื้ออะไรบ้างเหมือนกันเนี่ย ตอนนี้ใส่เสื้ออะไรอยู่ตอนนี้ใส่อะไร ขอเป็นกล่องป่ะใช่ ผมไม่ส่งเลยละ ซื้อ4,000ใคร คนดูชุดก่อนแล้วเราใส่ชุดอะไรไป ขอดูชุดกันนะพวกว่าตอนนี้เราใส่ชุดอะไร โอ้เสื้อก็โอเคอยู่แต่ที่ไม่โอเคก็คือ กางเกงเหรอกางเกงก็ไม่ได้แย่หรอ มีกางเกงกางเกง อ๋อเป็นกางเกง ไม่มีของเกง เอาที่ เอาที่อันนี้ เป็นของเสื้อ 200มันน่าชอบ โอเคแล้วเจอกัน อันนี้มี quest อะไรให้ทำเปล่า ไม่มีใช่ไหม ปืนนี้อะไรมันก็ต้องเปลี่ยนแล้ว จอดกลางทางอะไรก็ได้มา เจอกับใครไม่พูดมาหน่อยสิ เดี๋ยว มาขายของอะไรตรงนี้ ตอนนี้ไม่มีกล่องไม่มีอะไรหรอก ดูดิเขาทำภาพดีดีนะมันเป็นภาพที่แบบ อุ้ยน่าเล่น ถ้าจะให้ดีกว่านี้คือแบบฟาร์มของได้แล้วนะ นี่แบบยังไม่มีระบบฟาร์มของมาขายนะ แต่ก็ไม่น่าจะมีแล้ว โอเค เป็นจอดรถลากด้วยนะประเด็น โอเคกินก็กิน โอเค ถ้ายิงก็ไหวนี่ทีเดียวตาย เป็นลูกซองที่โอเคนะครับ ประหยัดเวลาได้บ้าง เราต้องไปอัพให้ปืนมันรักษาไป ถ้ายิงลมหัวจังๆก็ตาย ก็ไม่มีอะไรนะ มันก็ไม่มี ก็มีไอ้หม้อน้ำซุปนี่แหละ ที่ดูมันแปลกตา ไม่ทำอะไรอ่ะ โอเคโอเคโอเค พี่มาแล้วไอ้น้องมาแล้วมาแล้ว คือยังไงจะสร้างห้างบนบ้านเหรอ ฮะ จริงจังปะเนี่ย อืม มันก็วิ่งเข้าไปใกล้มันระเบิดเลย อืม ก็คือจะมานั่งไล่เก็บ quest ไอ้หมอนี่นะ มามามา มา ที่สองมันไม่สามเอาโอเค มันเก็บกระสุนหมดโอเค อืม อืมโตลง อีกตรงนี้ที่เราวิ่งมาดิ อาจารย์ อือหือ โอ้โหนี่ สอง สอง สามนัด อืม อืมอุ้ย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  ต้องไปอัปเกรดความสะอาดของเขาซะละ เราต้องอัพให้มันยิงสาดไว้นะเราสู้ไม่ได้ สั่งภารกิจ ไม่รู้จะทำไงอ่ะ โอ้ยไม่ทำอะไรอ่ะ ไม่เห็นประเด็น อ่านไม่ออกไม่เห็นประเด็น ไม่ได้ ไม่ได้เจอกันใหม่EP หน้าแล้วกัน